สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูสุจินนะคะ คุณครูสุจินก็จะพาเด็กๆเนี่ยนะคะไปทำแบบฝึก เสริมประสบการณ์พัฒนาคณิตศาสตร์กันนะคะ มีจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะเขียนตัวเลขอินโดอาราบิกตามจำนวนสิ่งของต่างๆในภาพที่นับได้อย่างถูกต้องค่ะข้อที่สองก็เพื่อเขียนตัวเลขไทยนะคะเรียงลำดับหนึ่งถึงสิบได้อย่างถูกต้องค่ะ ข้อที่สาม ก็เพื่อฝึกกล้ามเนื้อมือตาให้สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆเรามาดูกันนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหก สิบเจ็ด มีอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันได้เลยค่ะ เด็กๆคะเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหกกันนะคะ หน้าที่สิบหกนี้ก็คือ นับจำนวนภาพ และเขียนตัวเลขอินโดอาราบิก แสดงค่าของจำนวนค่ะเด็กๆคะ ในรูปภาพทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะมีรูปภาพไก่นะคะดอกไม้ชนิดแบบนี้ ดอกเห็ด ผึ้ง กบ แล้วก็ดอกตาลตะวันนะคะเด็กๆมาช่วยคุณครูนับเลยค่ะว่า นะคะภาพแต่ละภาพที่อยู่ใน หน้านี้นะคะแบบฝึกหัดหน้านี้ มาดูไก่กันเลยค่ะ ไก่มีทั้งหมดกี่ตัวคะ เด็กๆคะ ช่วยคุณครูนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไก่นะคะในรูปภาพนี้มีอยู่ห้าตัวด้วยกันค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆก็เขียนเลขห้าเลยค่ะ อ่าเลขห้าแบบนี้นะคะ เด็กๆคะต่อไป ดอกไม้ แบบนี้นะคะ เอาเด็กๆมาช่วยคุณครูนับเลยค่ะว่ามีกี่ดอก เริ่มนับเลยค่ะหนึ่งสอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เก้าสิบ เด็กๆนับได้กี่ดอกคะ ใช่แล้วค่ะสิบดอกนะคะเด็กๆก็เขียนตรงนี้เลยค่ะเลขสิบอาราบิก มีหนึ่งกับศูนย์นะคะเด็กๆคะ เขียนให้เต็มบรรทัดเลยค่ะ อ่านะคะ อ่านะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะเด็กๆค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูดอกเห็ดนะลูกนะ ช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะดอกเห็ด มีทั้งหมดกี่ดอกค่ะ นับเลยค่ะหนึ่งสองใช่แล้วค่ะดอกเห็ดมีสองดอกด้วยกันนะคะ เด็กๆก็เขียนเลขสองอาราบิกตรงนี้เลยค่ะ อ่านะคะ ต่อไปค่ะ นะคะ ต่อไปผึ้งค่ะเด็กๆค่ะนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง ใช่แล้วค่ะเด็กๆค่ะผึ้งมีอยู่สองตัวด้วยกันนะคะเด็กๆก็เขียนเลขสองอาราบิกเลยค่ะ ต่อไป เรามานับกบกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม ใช่แล้วค่ะกบมีอยู่สามตัวด้วยกันนะคะ เด็กๆก็เขียนเลขสามอาราบิกเลยค่ะ อ่าต่อไป เรามาดูนะคะ แล้วก็นับดอกตาลตะวันกันเลยค่ะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใช่แล้วค่ะเด็กๆค่ะดอกตาลตะวันมีอยู่เก้าดอกด้วยกันนะคะ อ่าเด็กๆก็เขียนเลขเก้าตรงนี้เลยค่ะ อ่าเด็กๆค่ะ เด็กๆก็ได้นับจำนวนภาพนะคะที่อยู่ในหน้านี้ไปแล้ว แล้วก็เขียนเลขอาราบิกนะคะ แล้วข้างล่างนี้ เด็กๆก็เขียนชื่อ เด็กหญิง นะคะ หรือว่าเด็กชาย นะคะแล้วก็ชื่อของตัวเองนะคะ อ่าเขียนไปเต็มบรรทัดเลยค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพที่อยู่ในหน้านี้ด้วยนะคะ ภาพเล็กๆเด็กๆก็สามารถใช้สีไม้ระบายได้นะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆคะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเจ็ดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เขียนตัวเลขไทย เรียงตามลำดับให้สมบูรณ์ค่ะเด็กๆคะ มาดูกันเลยนะคะ เอาเลขหนึ่งไทย ตัวอย่างก็มีไว้ให้แล้วนะคะ ต่อไปคือตัวเลขที่หายไปนะคะที่เด็กๆจะต้องเขียนก็คือ เลขสองไทยค่ะเด็กๆคะ เด็กๆดูนะคะเขียนให้เต็มบรรทัดเลยค่ะ เลขสองไทยนะคะต่อไปคือ เลขสามไทยค่ะ อ่านะคะ ต่อไปเลขสี่ค่ะ เลขห้าค่ะ เด็กๆดูตามนะคะ อ่าต่อไปเลขหกไทยค่ะ เลขเจ็ดค่ะ เด็กๆค่ะ อ่าเลขแปดค่ะ เลขแปดนี้คล้ายกับไม้ไต่คูนะคะ ปากแหลมเหมือนกอไก่ค่ะ ต่อไปเลขเก้าไทยนะคะ อ่าส่วนเลขสิบนะคะ มีหนึ่งกับศูนย์ ก็ก็เขียนตัวอย่างมาให้แล้วนะคะ มีหนึ่งกับศูนย์นะคะ อ่าหน้านี้เด็กๆก็เขียนเสร็จแล้วนะคะ อ่าหนึ่งถึงสิบค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพด้วยนะคะ เด็กๆค่ะ เอาข้างล่าง เด็กๆก็เขียนชื่อนะคะ เด็กหญิงเด็กชาย แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวเองนะคะ เด็กๆค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ หน้านี้เด็กๆก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ อ่าบ๊ายบายค่ะ
ดูแลสุขภาพนะคะเด็กๆ ขอบคุณค่ะ